เซตศูนย์ ห้าสิบ บวกสามสิบ ลบยี่สิบ
ลบยี่
ไม่เกี่ยวกับแม่
บวกสิบ บวกสิบ
บวกสี่
แม่ไม่เกี่ยว
ตอบ
เจ็ดสิบ
กับพ่อ
เก่งมาก
แม่ไม่เกี่ยวกับพ่อ
เซตศูนย์ จ้ะจ้ะสี่สิบ
แม่ไม่เกี่ยวกับพ่อ
บวกห้าสิบ
แม่ไม่เกี่ยวกับพ่อ
ลบสามสิบ
ลบสามสิบ
แม่ ไม่เกี่ยวกับ
บวกสามบวกยี่สิบ
พ่อ
บวก
ไม่เกี่ยว
ยี่สิบ
เออ ไม่อยู่กับพ่ออยู่กับแม่นี่แหละ
กับ
ตอบ
แปดสิบ
เซตศูนย์ ห้าสิบ บวกสิบ
บวกสิบ
บวกยี่สิบ
ยี่สิบ
บวกสิบ
บวกสิบ
ตอบ
เก้าสิบ
เซตศูนย์ เซตศูนย์ ห้าสิบ
ห้าสิบ
บวกสี่สิบ
บวกสี่สิบ
ลบสามสิบ
บวกสี่สิบลบสามสิบ
ลบสิบ
ลบสิบ
ตอบ
ห้าสิบ
เซตศูนย์ สามสิบ
สามสิบ
บวกห้าสิบ
บวก ห้าสิบ
บวกสิบ
บวกสิบ
ลบสี่สิบ
ลบสี่สิบ
ตอบ
ห้าสิบ
เซตศูนย์ หกสิบ บวกยี่สิบ ลบสามสิบ
ลบสามสิบ
บวกสี่สิบ
บวกสี่สิบ
ตอบ
เก้าสิบ
เซตศูนย์ เก้าสิบ ลบห้าสิบ
ลบห้าสิบ ลบห้าสิบ
ลบห้าสิบ เอาใหม่ เซตศูนย์ เซตศูนย์ เก้าสิบ ลบห้าสิบ ลบสามสิบ
ลบสามสิบ
บวกหกสิบ
บวกหก
ตอบ
เจ็ดสิบ
เซตศูนย์ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ บวกยี่สิบ ลบสามสิบ
ลบสามสิบ
บวกยี่สิบ
บวก
พ่ออยู่กับแม่
ตอบ
แปดสิบ
อยู่กับ
เซตศูนย์ แปดสิบ
อยู่กับพ่อจ๋า อยู่กับแม่ก็อยู่กับพ่อ
บวกสิบ
บวกสิบ
ลบสี่สิบ ลบห้าสิบ
ลบห้าสิบ
ตอบศูนย์
ศูนย์
เซตศูนย์
Super duper!
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
บวกสิบ
Which frame shows
บวกสิบ
บวกสิบ
six?
บวกสิบ
ลบเก้าสิบ
ลบเก้าสิบ
Dots. Well done!
ตอบ
ลบ
ลบเก้าสิบลบเก้าสิบ
Move five dots to the empty box.
เก้าสิบ อันนั้นสี่สิบ ลบเก้าสิบเอาลงหมด ตอบ
ศูนย์